เวลาทำธุรกิจร้านอาหารมันจะผูกแบ่งคนเป็นสองประเภทแล้วกัน คนที่ชอบเข้าร้านมีความสุขอยากเจอลูกน้อง อยากเห็นลูกค้า อยาก participate อยากคุยกับลูกค้ากับอีกแบบหนึ่งคือเป็น investor จ๋าๆเลย ฉันลงทุนแล้วขี้เกียจไปอ่ะเดี๋ยวให้เงินมัน run แล้วกันให้มันเป็น passive income แต่ต้องบอกว่าธุรกิจแฟรนไชส์ร้านอาหารมันไม่ใช่ passive income นะครับมันยังเป็น active อยู่ครับที่คุณยังต้องทำงาน แต่นั่นแหละครับเราบังคับให้ใครมารักเราไม่ได้ แต่เราต้องทำให้เขาเข้าใจว่าทำไมเขาต้องเข้าร้าน process ตรงนี้ครับผมฝังไว้อยู่ สอง ที่ ที่แรกคือ franchise orientation ครับวันนั้นนะครับเขาจะต้องรู้ว่าการเข้าร้านมีความสำคัญกับธุรกิจของเขาอย่างไร และทำไมต้องเข้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานผ่านการทำงานของพนักงาน ถ้าคุณเข้ากับไม่เข้าเนี่ย performance พนักงานเนี่ยจะแตกต่างกันถึงกี่เปอร์เซ็นต์ผลลัพธ์ที่ได้จากการเข้าร้านและไม่เข้าร้านเนี่ยครับมันแตกต่างกันมากมายขนาดไหนผลกระทบจากการไม่เข้าร้านเอาให้แค่สามเดือนถึงหกเดือนเนี่ยครับร้านสามารถเจ๊งได้เลยอัตโนมัติ หลังจากเปิดมาไม่ถึงปีนะครับแล้วเคสพวกนี้มันเป็นเคสที่เกิดขึ้นจริงแล้วในแบรนด์ผมเนี่ยแหละครับเราเลยให้ความสำคัญกับการที่ลูกค้าต้องมีความเข้าใจและเห็นประโยชน์ในการเข้าร้าน อีกตัวหนึ่งก็คือว่าใส่ไปในสัญญาเลยครับ อะไรที่อยู่ในสัญญาคือข้อสำคัญ ข้อที่พึงต้องกระทำถ้าไม่กระทำคือผิดสัญญา เพราะว่าการเข้าร้านเนี่ยครับอาจจะเป็นมุมมองที่ว่าเข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้ แต่ผมเคยเจ๊งมาแล้วหลายสาขา จากการที่ตัวผมเองก็ไม่เห็นความสำคัญ เพราะคิดว่าสินค้าเราดีแบรนด์เราดี พนักงานเราดี investor ก็รู้สึกว่ามันคือการลงทุนที่ passive income ไม่ต้องเข้าร้านก็ได้ แต่ผลลัพธ์ออกมามันไม่ work ครับและผมกลับเห็นว่ามันคือสิ่งที่สำคัญ อาจจะไม่ที่สุดแต่เป็นส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้แล้วกัน ตรงนี้ผมก็เลยฝังมาในสัญญาด้วยว่า หนึ่ง อาทิตย์คุณต้องเข้าร้านอย่างต่ำ หนึ่งถึงสาม วันเป็นอย่างน้อย อันนี้ก็คือต้องใส่ไปเลยนะครับ อันนี้ขอยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะครับว่าการเข้าร้านเนี่ยสำคัญไม่ที่สุดแต่ต้องเข้าครับ